พี่น้อง 3 เดือนที่ไม่ได้มา ดูสภาพ โอ้ย รก ดู นี่เมืองทาซาน นี่ค่ะ โรงรถ ตาย ตาย ดูตำลึง สภาพ ตายแล้ว งานหนักเลย ดูสิคะ ดูคุณย่าเขาขึ้น นี่ต้นอะไรก็ไม่รู้ก็ขึ้น นี่คือสนาม โอ้ย ดูน้องเต่า อีแม่ เดี๋ยวต้องเก็บตำลึงไปได้เลย นี่ต้นนี้มาได้ยังไง ด่างด้วย ต้นอะไรไม่รู้ใบด่างด้วย นี่ ใบด่างอีกต่างหาก ต้นอะไรนี่ ต้นยอดฮิตหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ เฮ้ย เจอต้นใดไม่รู้ด่าง โอ้ย ชวนชม นี่ดอกชบา ตายแล้ว ทางไม่มีที่ให้เดินแล้วค่ะ ดูโมก ทั้งตำลึงทั้งอะไรไม่รู้ขึ้นเต็มไปหมด พี่น้อง งานหนักงานใหญ่แล้ววันเนี้ย ตำลึงนี่ขนาดมีลูกด้วย นี่ ลูกตำลึงเต็มเลย นี่ไง บอนสี บอนสีของข้าพเจ้า ไม่รู้ว่าบอนพันธุ์อะไร มีอยู่กับเขาด้วย ปลูกไว้ตั้งนานแล้วจ้ะ ออกแล้ว โอ้ย ดูหญ้าจะรกได้อะไรขนาดนี้เนาะ เจ้านี่พันธุ์อะไรเนาะ สวยไหมคะ ปลูกไว้ตั้งแต่เขายังไม่ฮิตนะคะ แก้วก็มีกับเขาด้วย ท่ามกลางดงหญ้า ข้าพเจ้าจะมุดตรงนี้ไปได้ยังไงนี่ ต้นอะไรไม่รู้สารพัดสารเพเลย 3 เดือนที่ได้มางานหนัก บอกได้เลยว่างานหนัก ดูสิเจ้าคะ อ๋อ ตายแล้ว ว้าด ดูส้มจี๊ดของเราค่ะ สุกเต็มต้นเลย ตำลึงนี้ ขึ้นมาเต็มเถาแล้วต้นอันเนี้ย เยอะมากต้นอะไรฮะเนี่ย เนี่ย เต็มไปหมดเลย มาได้ยังไง มายงชิดจะตาย <laughs> นี่เลย มาดูส้มจี๊ดของเราค่ะ เหลืองเต็มต้นลูกใหญ่มาก จะเยอะได้อะไรขนาดนั้นพี่น้อง ลูกใหญ่บักเอกเลย ร่วงเต็มพื้นเลยค่ะ เจ้าของไม่ได้มา โอ้โห ต้นนี้ก็ล้ม ต้นนี้อย่างนี้ โอ้โห ต้นพุทธ แล้วดูขาของข้าพเจ้า สูงใหญ่มาก หันกลับมาหาส้มจี๊ด ส้มจี๊ดของเราค่ะ โอ้ย ดกได้ดกดี <laughs> วันนี้ทั้งวันไม่ต้องทำอะไรแล้ว ตัดแต่งต้นไม้ โอ้ บ้านรกเป็นป่าเลย ดก ลูกใหญ่ละ ต้นอะไรมันขึ้นมา ขึ้นมาเอง สงสัยนกมาขี้ใส่ ใบด่างด้วยค่ะ ที่สำคัญใบด่างด้วย เดี๋ยวจะฟันทิ้งแล้วนะ ฮะ ตำลึงสิ เก็บก่อนที่จะถกทิ้ง ไม่รู้มันออกมาจากไหนนี่ ปลูกก็ไม่ได้ปลูก อ่อนๆทั้งนั้นเลย ตายแล้ว งานใหญ่งานช้าง